สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนนะคะ ตอนนี้พามาชม น้อยหน่าเพชรปากช่องค่ะ ลูกโตแล้วนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ต้องเอาไม้มาค้ำค่ะ เดี๋ยวกิ่งจะหักค่ะ น้อยหน่าเพชรปากช่องอายุปีกว่าแค่นั้นเองค่ะ เต็มต้นแล้ว ส่วนอันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นเพชรปากช่องค่ะ อุ๊ยเยอะค่ะ เยอะมาก ลูกโตด้วยค่ะ โตเร็วมากๆ เนี่ยนะคะ มีตรงนี้อีก ตรงนั้น ดำๆแมงกินนะคะ ไม่ได้มาห่อ ต้นนี้มีประมาณ 7-8 ลูกค่ะ เยอะค่ะ มาดูอีกต้นนะคะ ต้นนี้ลูกจะใหญ่ที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูก โตมากค่ะ สวยมาก เพชรปากช่องค่ะ เพชรปากช่อง สวยมาก สุกหรือยัง เอาไปบ่มได้หรือยัง ดูไม่เป็นค่ะ ก็เอาคาไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ มีตรงปลายมันอีกค่ะ เยอะมากค่ะ มาดูต้นนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ มีอีกค่ะ ต้นนี้ก็มี อุ้ยเยอะจัง โตแล้ว เพชรปากช่องค่ะ เพชรปากช่อง ว้าว ลูก โตกว่าน้อยหน่าทั่วไปค่ะ ที่สวนมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8มีอยู่8ต้นนะคะ ปีกว่าก็ได้กินแล้วค่ะ ปลูกพร้อมๆกันกับฝรั่งแต่ว่าฝรั่งจะโตเร็วกว่าได้กินก่อน ตามมาด้วยน้อยหน่าเพชรปากช่องค่ะ ต้นนี้รู้สึกใบมันจะเยอะนะคะ มันเป็นพันธุ์ดูใบเลย อะไรไม่รู้ค่ะดำๆ ใบเยอะ ต้นอาตาด มีอยู่2แก่นค่ะ